สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nan Travel Space วันนี้นันนาพาเพลินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองบาธประเทศอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในเมืองบาธมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ไปรู้จักกับเมืองบาธกันค่ะ เมืองบาธเป็นเมืองมรดกโลก 2,000 ปี มีร่องรอยโรมันบนพื้นแผ่นดินอังกฤษ เมืองบาธตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ อยู่ห่างจากลอนดอนประมาณ 156 กิโลเมตร เมืองบาธได้ขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกในปีค.ศ. 1987 บาธเป็นเมืองเล็กๆที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ตั้งอยู่บริเวณหุบเขาริมแม่น้ำเอวอน ตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1 หรือราว 2,000 ปีมาแล้ว มีนักท่องเที่ยวมากมายที่นิยมมาพักผ่อนแช่น้ำพุร้อนในเมืองนี้ และจุดเด่นของเมืองบาธคือเป็นเมืองแม่น้ำแร่และน้ำพุร้อน สมัยก่อน พระราชวงศ์ของอังกฤษได้ใช้เมืองบาธเป็นเมืองพักผ่อนของราชวงศ์ เมื่อก่อนชาวโรมันบุกยึดประเทศอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 1 ถึงต้นศตวรรษที่ 5 บาธเป็นที่ตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของชาวโรมันบนแผ่นดินอังกฤษ เมืองบาธมีร่องรอยอารยธรรมสถาปัตยกรรมของชาวโรมันอยู่มากและสมบูรณ์มากที่สุด อย่างเช่นร่องรอยกำแพงเมืองสิ่งปลูกสร้างบางส่วน เมืองเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ รวมถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเมือง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าเมืองบาธมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นันนาด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ไปชมแหล่งท่องเที่ยวที่แรกกันเลยค่ะ ที่แรกคือ The Circus The Circus เป็นวงเวียนเก่าแก่ขนาดใหญ่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเมืองบาธประเทศอังกฤษ
ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่บาธนะคะ สวยมาก
The Circus มันคือตึกแถวขนาดใหญ่อาคาร3ชั้น ซึ่งเป็นที่พักอาศัย ที่สร้างล้อมรอบเป็นรูปวงกลมบริเวณตรงกลางมีต้นไม้ขนาดใหญ่ และมีทางออก3ทาง โดยตึกนี้ได้รับการออกแบบจากสถาปนิกชาวอังกฤษชื่อดังชื่อจอห์นเวอร์ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1754 เสร็จสมบูรณ์เมื่อปี 1768 ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรมแบบจอร์เจีย The Circus เดิมทีมีชื่อเรียกว่า King Circus Circus เป็นภาษาลาตินแปลว่าวงแหวนหรือวงกลม ตึกแบ่งออกเป็น3ส่วนมีความยาวเท่ากัน มีสนามหญ้าตรงกลาง เป็นอาคารโค้งที่โดดเด่นและสวยงามมากๆค่ะ แหล่งท่องเที่ยวอันที่2คือสะพาน Pulteney Bridge Pulteney Bridge เป็นสะพานเก่าแก่ที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองบาธ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเอวอนกลางใจเมือง สร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1770 ใช้เวลาสร้าง 4 ปี มีเอกลักษณ์และสวยงาม เป็นสถาปัตยกรรมแบบปัลลาดิโอ เป็นหนึ่งในสะพานประวัติศาสตร์ของโลก ลักษณะโดดเด่นของสะพานนี้คือ สองด้านข้างสะพานจะเต็มไปด้วยร้านค้ามากมายสไตล์บัลลาดิโอ ที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสะพานที่มีความโรแมนติกที่สุดในโลก เหมาะกับการชมวิวและถ่ายรูปสวยๆนะคะ ถ้าเราพูดผิดเพี้ยนไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราไปกันต่อที่ Royal Crescent รากจอร์เจียของบาธ สถาปัตยกรรมจอร์เจียที่เก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ Royal Crescent Museum เป็นอาคารแห่งแรกที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของ The Royal Crescent เมืองบาธ อาคารหลังนี้มีความสำคัญ มีสถาปัตยกรรมและมีประวัติศาสตร์แห่งชาติ ปัจจุบันได้เป็นที่ตั้งของสำนักงานองค์การกุศลด้านการอนุรักษ์ และยังเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ภายในได้จัดแสดงมีห้องต่างๆ มีเฟอร์นิเจอร์รูปภาพและงานศิลปะต่างๆ และจัดแสดงเป็นตัวอย่าง นอกจากนี้ยังมีการแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตระหว่างนายจ้างและคนรับใช้ของชาวจอร์เจีย พิพิธภัณฑ์หลังนี้ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาโดยสถาปนิกชื่อจอห์น วูด และเป็นหนึ่งในอาคารที่มีความสำคัญที่สุดในสหราชอาณาจักร เป็นอาคารหลังแรกใน Royal Crescent เป็นอาคารที่ทำด้วยหิน มี 30 หลัง ซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่สร้างความสำเร็จในสถาปัตยกรรมที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 18 นี่คือค่าใช้จ่ายและเวลาเปิดปิดของพิพิธภัณฑ์นะคะ เราไปกันต่อที่วิหารหลักของเมืองบาธกันค่ะ Abbey Church St. Peter เป็นโบสถ์ของชาวอังกฤษ โบสถ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 7 และได้มีการปรับปรุงในปีศตวรรษที่ 10 และปรับปรุงอีกครั้งในศตวรรษที่ 16 โบสถ์นี้เป็นสถาปัตยกรรมโกธิกแนวตั้งฉากที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง โบสถ์นี้สร้างขึ้นจากหินบัตจึงทำให้ภายนอกเป็นสีเหลืองและผิดจากรูปแบบสถาปัตยกรรมโกธิกแนวตั้งฉากที่มีทางเดินต่ำและช่องรับแสงค่อนข้างสูง ภายในโบสถ์มีลักษณะเป็นรูปไม้กางเขน มีที่นั่งสามารถรับรองคนได้ถึง 1,200 คน ภายในโบสถ์ยังมีพิพิธภัณฑ์เป็นมรดกอันล้ำค่าอยู่ชั้นใต้ดินอีกด้วย นอกจากที่นี่แล้วบาธยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่น โรงอาบน้ำโบราณ The Roman Bath เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งของบาธ เป็นโรงอาบน้ำโรมันขนาดใหญ่สมัยโบราณที่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี แหล่งน้ำแร่นี้ถูกค้นพบสมัยชาวโรมันบุกมายึดเกาะอังกฤษ ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคน ที่นี่ยังเป็น1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของทางตะวันตกอีกด้วย นี่คือราคาบัตรเข้าชมและเวลาทำการค่ะ น่าเสียดายค่ะ ทริปนี้เรามีเวลาไม่มากก็เลยเที่ยวไม่ทั่ว เดี๋ยวต้องกลับไปซ่อมใหม่นะคะ เพราะเมืองบาธมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะที่น่าสนใจ แล้วเป็นเมืองที่สวยงามมากๆ นี่คือที่พักของเราค่ะ ที่พักตั้งอยู่บนเนินเขาเราจำไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไร แต่มันเป็นแบบปราสาทเก่าค่ะ ปราสาทโบราณเก่า เขาปรับปรุงแล้วเอามาทำเป็นโรงแรมค่ะ ข้างในก็จะมีกลิ่นอายของความเก่าโบราณ น่าพักค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อโรงแรมไว้ด้านล่างนะคะ เผื่อใครสนใจจะไปพัก ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้าน โอเคค่ะ เราขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นานาด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วมาดูกันค่ะว่าทริปหน้านานาพาเพลินจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ